คราวนี้เรามาดูจุดเด่นของเจ้าเครื่อง HTC tattoo กันนะครับ จุดเด่นที่เหมาะ จนโดนใจสำหรับวัยรุ่นก็คือเจ้าตัวโปรแกรม FM Radio นะครับ ใช้สำหรับการฟังวิทยุท้องถิ่นนะครับ ก่อนที่จะเปิดโปรแกรมเนี่ย เราต้องเสียบหูฟังก่อน เพื่อให้ ใช้เป็นทดแทนเป็นเสาอากาศนะครับ พอเสียบปุ๊บ เจ้าตัวโปรแกรมก็จะจูนหาสัญญาณทันที สามารถเลือกฟังได้นะครับว่าจะให้ฟังผ่านทาง handset ก็คือชุดหูฟังหรือว่าฟังออกทางลำโพงด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ มาดูจุดเด่นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ จุดเด่นของเจ้าตัวโดนัทที่อยู่ใน HTC Tattoo ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อ สาย USB เข้ากับ PC นั่นเองนะครับ สามารถเลือกการเชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น HTC Sync เพื่อใช้ในการ sync ข้อมูล Calendar Contact หรือจะเชื่อมต่อเป็น Disk Drive นะครับ เพื่อ ให้เจ้าตัว Micro SD ของคุณเนี่ย ถูกทำให้เป็น Drive เสมือนบนคอมพิวเตอร์ หรือจะเชื่อมต่อเป็น Mobile Network Sharing นะครับ เพื่อให้ใช้อินเทอร์เน็ตได้จากเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ เชื่อมต่อได้ 3 รูปแบบ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือความรวดเร็วนะครับของเจ้าเครื่องนี้สามารถ ทัชและ flow ไปได้อย่างรวดเร็ว มองทันหรือเปล่า สำหรับข้อมูลอื่นๆสามารถเข้าไปอ่านได้ในรีวิวนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ